เด้อจ้าลูกเพิ่นเดือนหนึ่งว่าซั่นเป็นลูกตัวผู้ งามอยู่ลูกชายเพิ่นก็ได้ จั่งใดก็ ลูกซีบายบ่
หัวหลุน
หัวลุนบ่เอาซีบายหัวลุน สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวคุณพ่อคอนเพิ่นว่าเพิ่นสิขายเดี๋ยวจังใดไปถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งนะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าคุณพ่อ
ครับสวัสดี
คู่ใดเนาะคุณพ่อว่าสิปล่อยนี่คู่นี่บ่
เออ
คู่แม่ลูกนี่บ่
ผมนี่ละ
อืม คน
ทำไปนั่งน้อยนะ
แม่ลูก กับอีนางน้อยตัวพุ่นบ่
เออ
เออเอาเฮาว่าตัวนี้ก่อน
เออคุย
อ่าโอเคค่ะ
ลูกแรก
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 โอ้ขาแข็งเป็นนั่นอยู่เนาะความสูงอายุเท่าไหร่คุณพ่อ
ประมาณ ร้อยห้า
ไล่หาเตี้ย
เออ เออกันมัน
คุณพ่อรับประกัน เบิดคุณแนวบ่คุณพ่อ
รับ
นมนมนมเฮามีปัญหาบ่
ล้มกันนั่นละ
ซีเต้า
เออ
จ้าซีเต้า
แปดอันอิตินี่น้อยเพราะเห็นนี่ละ
จ้า
อันตำหนิล้มก็ได้
มีอยู่บ่ตำนี้
มีบ่หลายนั่นนั่นนั่น
จ้าอ่าคุณพ่อว่ามีบ่หลายเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆ
แข้งขากับติดหมดหมด เสียงดี
ขาแข็งเด้
มันเป็นยัง
ขา
ประกันหก
ขาแข็งประกันอยู่บ่
กัน
จ้าคุณพ่อว่าประกันเนาะจ้ะเนาะ คุณพ่อว่าประกันขา โทกขาถอน จ้าเอาคุณพ่อย่างดู จุงย่างดู ย่างไปรถจ้า จ้าเนาะพี่น้องเนาะ คุณพ่อห้องไว้เท่าไหร่จ้าคู่นี่
กูนี่ว่าสิบเอ็ดนี่
สิบเอ็ด
เออต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะ
เออ
เป็นงัวลูกแรกว่าเถอะ
ลูกแรก
ลูกเพิ่นได้ดนไปได้เลยจ้าลูกเพิ่น
ลูกเขาก็ได้เรียน เรียนจังมือ
เด้อจ้าลูกเพิ่น เดือนหนึ่งว่าซั่นเป็นลูกตัวผู้ งามอยู่ลูกชายเพิ่นก็ได้ จังไดก็ มักก็โทรมาเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย นี่เด้อพี่น้องเอ้ย กกหางพัวหางกะลามดีดอกจนฮอดพื้นมับ พัวหางเพิ่นก็ได้ คุณพ่อห้องไว้สิบเอ็ด ราคาต่อรองได้ว่าสั่นเพิ่นว่า นมเนมเพิ่นกะ คุณพ่อรับประกันเบิดล่ะว่ามีตำหนิอยู่หน่อยนึงน้อยๆว่าสั่นคุณพ่อว่า บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งหางเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเป็นงัว สาวท้องแรกลูกแรก ที่พ่อห้องไว้สิบเอ็ด ราคานี่ต่อรองเลยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออต่อรองได้
จ้า พี่น้องก็เบิ่งเอาพิจารณามือเอาได้อจ้ะเด้อ มักจังใดก็โทรมาหาคุณพ่อเฮาคุณพ่อหยังก่อคุณพ่อ
คอน
คุณพ่อคอน คุณพ่อคอน มองพิกัดเฮานี่ อยู่ใส่คือคุณพ่อ
อยู่เยี่ยงๆกับวัดป่าคำสะอาด
เยี่ยงเยี่ยงกับวัดป่าคำสะอาด จังหวัด
จังหวัดสกล
สกล จังหวัดสกลนครนะจ๊ะเนาะเป็นบ้านคำสะอาดนะจ๊ะเนาะ
มาคำสะอาด
บ้านคำสะอาด เบอร์โทรเฮากา
บอกคนนี้
ศูนย์เก้าสาม เจ็ดแปดสี่บ่ ศูนย์หกแปดศูนย์จ้ะ เดี๋ยวจังใดกะ ค่อยโทรมาหาคุณพ่อเฮาคุณพ่อคอน คนสกลนครนะจ๊ะ งัวงามคือเก่าล่ะจ้า ราคานี่มักจังใดกะ กินยาดีดีค่อยโทรมาหาคุณพ่อ คุณหนังคอหนังค้างคุณ ทักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย จ้ะถ้าย่างก็ดีอยู่ ตัวนี้บอกคุณพ่อ ตัวนี้คุณพ่อว่าไว้เท่าไหร่คุณพ่อ
เก้า
สี่สิบเก้า
เออ
เป็นแม่นาง
แม่นางน้อย
แม่นางน้อย ลูกซีบายบอก
หัวลุน
หัวลุนบอก เอาซีบายหัวลุน อายุเพิ่นจักเดือนแล้วนี่พ่อ
ประมาณสิบเดือน
สิบเดือน ตอนนี้เขามีอย่างบ่คุณพ่อ
ว่ามันบ่มีแล้วนั่น
อ่าบ่มีเต
เคียงก็แต่ว่ามันเคียงมันบ่ได้ปานใด
เครื่องมันบ่
บ่อยากจะแดงบ่อยากดำเท่านั้นล่ะ
บ่ บ่อยากดำดีปานใดเนาะเครื่องมันอีพ่อว่าเอาจุงย่างมาทั้งพี่เด้อคุณพ่อ
แต่ว่า มันดีเบิดอยู่
เออ
เรื่องเรื่อง เรื่องดี แข้งขาไง
จุงย่างรถพ่
เชือกรถ
อย่างมาพี่นะย่างโค้งมาพี่นะ จ้า ความสูงอายุประมาณเท่าไหร่คุณพ่อ
ประมาณเท่าไหร่วะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคุณพ่อเพิ่นวัดให้เบิ่งก่อนความสูงเพิ่น หางเงืองดีๆตัวละเนาะ
เออ ต้องก่อน
แม่นางน้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยคุณพ่อห้องไปสี่สิบเก้า ผู้ใดมักหัวแม่นางน้อยกะ
ประมาณร้อย สามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบท้ายเพิ่นบ่
เออ
อ่าท้ายเพิ่นเนาะประมาณร้อยสามสิบว่าซั่นไม่เขาหักมาเท่าใดนั่น
ร้อยห้าสิบ
โอ้ไม่ประมาณร้อยสามสิบว่าซั่นคุณพ่อว่า
เออประมาณนี้ละ
จ้า
ได้
แม่นางน้อย เป็นลูกของซีไว้ ลูกของซีไว้แต่ว่าหัวหลุน ดักแอนดีๆตัวพี่น้องมักยังไงก็โทรมาหาคุณพ่อเขาเด้อคุณพ่อคอน อยู่ บ้าน
ความสะอาด
คำสะอาดนี่ละ ยังใดกะ โทรมาหาคุณพ่อเฮามักจังใดกะมาต่อรองเพิ่นเบิง เพิ่นยังมีอีกอยู่แม่ แม่มันก็มี มาแล้วบัดเทื่อตกลงราคาได้อีกบัดเทื่อได้แม่มันของเพิ่นไปอีก <laughs> บัดเทื่อเพิ่นอยากขาย อันนี้เพิ่นขายออกกันแม่นางน้อยกับอัน คู่แม่ลูกก่อนจ้ะจังใดก็โทรมาหาคุณพ่อเพิ่นมามักจังใดก็มาเว้ากัน ราคาต่อรองได้ลดลาเฮาเด้คุณพ่อ
อ้าวเรื่องรถนี่ มัน
ค่อยเว้ากันบ่
บ่มันมีแต่รถเก่าๆเขาสมมติว่าทางไกลนี่มันสิบ่มี
เออ
มันในจังหวัดในอำเภอเขานี่ มันสิมีอยู่
จังใดก็ค่อยโทรคุยกันเนาะ
เออเรื่อง
เว้ากันเอาเนาะแนวสิเนาะ
อืม
จ้ะโอเคจ้า คลิปนี้ก็เท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแดงเนี่ยเด้อ สวัสดีจ้า
แล้วจะหลายปานใด